Fairy MomofTwo.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับช่อง Fairy MomofTwo นะคะ วันนี้แม่แฟร์และ
อันดา
อันดา
จะมา
บอกพี่ว่า
ทำสิกี้
เราจะมาทำ Dinosaur fossil ไดโนเสาร์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างดีไหมคะ อันแรกนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ แม่แฟร์ใช้ขนาดประมาณ1,000 กรัมนะคะ
แล้วจะมีน้ำ
มีน้ำค่ะ เอาไว้ผสมกับแป้งข้าวโพดนะคะประมาณ
แล้วจะมี Dinosaur
1ส่วนต่อแป้ง2ส่วนนะคะ
แล้วจะมี Dinosaur
และก็มี Dinosaur ที่น้องๆจะใช้ทำภาชนะเอาไว้ทำใส่ตัวแป้งนะคะ
แล้วจะมีฝา
อันนี้เอาไว้ตวงค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับเป็นนักสำรวจ
ของอันดา
มีค้อน
ของอันดาทอน
ของอันดา เอาไว้เจาะนะคะ
แล้วก็เจาะ
แล้วก็แปรง
และ แป้งแล้วก็หนีบ
เอาไว้คีบ
คีบอะไร
Dinosaur แล้วก็ไม้พายเดี๋ยวเอาไว้ผสมแป้งนะคะ อาจจะใส่สีผสมอาหารก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ นี่แม่แฟร์ใช้สีเหลืองผสมนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ
Let's go go
Let's go
นะ
มา เทแป้งลงไปเล
Let's go
ย พร้อมยัง
Let's go
เทแป้งตวงก่อน ตวงแป้งก่อน
โว้ทำไมมันมีล่ะ
Let's go พร้อมยัง
โอเค
แม่เทให้เพราะว่ามันเยอะ มันหนัก
หนักหลาย
เข้าไป
ไม่ได้พอเลยจ้ะ
โอ้ฟุ้งเลย
ยืนพอเด้อ มันเยอะแล้วนะ
เสร็จแล้ว
ไม่เห็นแล้วไหว
อันดาช่วยเทลงมาในกะละมัง พร้อมยัง 1 2 3
ต้ม
ชุบชุบ โอ
เฮ้ย้
ห้ามเอามือไปจับนะ ห้ามเอามือไปจับ
มันเป็นสโก้เลย
มันเป็นเซอร์เคิลเลย
พวกเขา
ห้ามเอามือไปจับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทน้ำกัน
อีชีชีเตน้ำ
เปิดฝา
ตอนนี้ก็ทำ
เอาสัก500ก่อน แค่นี้นะ อย่าเพิ่งเทนะ
เพื่ออะไรอีก
เสร็จแล้วเราก็จะใส่สีผสมอาหาร
ใช่
นิดเดียว ให้ในน้ำ พร้อมยัง อันนี้แม่ให้ เพราะว่ามันจะ นิดเดียว ให้มันมีสีนิดเดียวจริงๆ เห็นปะ
โอ้โห เป็นสีเลย
เป็นสีเลย
แล้วมี powder อีกอ่ะ
คน พอคนเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะค่อยๆเท
แม่เมื่อกี้เราตบ
พอก่อน เททีละหน่อย เททีละหน่อยแล้วก็คน
น้ำดอก
ช่วยกันคน คนให้มัน ละลายผสมกันเป็นน้ำเลย ให้ละลายผสมกันเป็นน้ำเลย
แม่ดาตัก
ครับ มันยังหนืดอยู่ก็ใส่ไปอีกหน่อยนึง แม่ช่วยจับ เพราะว่ามันจะเหนียวมาก ปึ๊บ
เหนียว
ได้ที่แล้วเนาะ คือแบบเริ่มหนืดอย่างนี้เนี่ย ยกให้เขาดูก่อน หนืดอย่างนี้เลย
ชวน
หนืด หนืดอย่างนี้เลย
เอาเดี๋ยวมันดีแล้ว
หนืดมาก นี่ นี่ พอหนืดแล้วปุ๊บ สิ่งต่อไป อันดา ค่อยๆหย่อน Dinosaur ทีละตัว อย่าให้เขาทับกันมากนะ ใช่ ใส่ทีละตัวเลย โอเค ยังเหลืออีก ใส่เลยครับ
เราต้องทำอะไรอีกอ่ะ
ก็ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดกัน อยู่ในนี้เรียบร้อย โชว์ให้เขาดูหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาไปตากนะคะ ให้เขาแห้งก่อน
แล้วเราเข้ามาต่อ
ใช่ แล้วเราค่อยมาเตาะด้วยอุปกรณ์ที่เรามีทั้งหมด นี่ถือหน่อยอุปกรณ์ เอาไปตากให้แห้งกันค่ะ ตอนนี้ fossil แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้วก็จะเป็น แบบนี้นะคะ
เหม็นเลย
แห้งๆอย่างนี้
แต่ว่ามันเหม็น
มันเหม็น มันเหม็น มันจะเป็นกลิ่นแป้งข้าวโพด เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเคาะกัน โอเค โดยใช้อุปกรณ์มีค้อน แล้วก็สิ่วนะคะ เดี๋ยวพี่อันดาก็จะเคาะ แกะ fossil ออกมาทีละอัน เริ่มเลย เรียบร้อยแล้วครับ อันดาแกะ fossil ออกมาทั้งหมดแล้ว มีหลายตัวเลย ยังไงเพื่อนๆพี่ๆ ลองไปทำเล่นกันดูนะครับ สนุกมาก ด้วยอุปกรณ์ทั้งหมดเหล่านี้ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปต่อสู้กันครับแม่ I love you. You're a really great brother, Anda.